กินก huh? <quin Daniel sounds> uh ็นะอ๋อโอ้ยโอ้ยมาดูวิ่งมาดูเด็กหลานคุณตุกาเหียคุณก็น่าดีหยาดที่ นายาบะนี่น้ำใจนะเดนี่เองแมนแบคันนี่ะบาดเนี่ยมากลายพด